ขอให้แฟนเพลงและทุกๆคนมีความสุขนะครับในวันนี้ สมหวังกับทุกสิ่ง ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เรื่อง ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับผม
หมดเชื้อไป
ยังไงเราก็จะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ
ล้มลุกคลุกคลานเท่าไรปล่อยใจให้มันเลื่อนลอยอย่ามัวแต่รอวันถอยลงไปอย่างนี้ชีวิตของคนทุกคนไม่มีวันจนหนทางอย่ามัวแต่นั่งสิ้นหวังลองมองให้ดี ชีวิตคนต้องทนเท่าไร ที่จะหลุดพ้นเรื่องราวในความเป็นจริง จะมีทางไหนให้เราหลุดพ้นทุกสิ่ง ทั้งชีวิตและหัวใจ